หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผู้ใดใครก็ตามมีเวลาว่างๆนะครับเย็นนี้มาร่วมพุทธาภิเษกสมโภชนะครับวัดศรีสงครามบ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับนี่ พุทธาภิเษกนะครับ พระธาตุศรีสงครามนะครับประจำวัดศรีสงคราม บ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมแห่งนี้นะครับนี่ มีนางฟ้านะครับนางฟ้าตัวน้อยนะครับนี่ นะครับสาวงามบ้านท่าบ่อนะครับนี่ อีกคนหนึ่งไปไหนนี่ฮะ อีกคนหนึ่งอยู่นู่น นี่นะครับนี่กำลังโตเลยนะครับ ใครอยู่อนุบาลบ้างนี่ อยู่อนุบาลทั้งสอง นะครับนี่นี่คนนี้อยู่ปหนึ่งนะครับนี่นอนนี่อยู่อนุบาลนะครับนี่ นะครับสาวงามบ้านท่าบ่อนะครับนี่ อีกสิบปีไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับหนูน้อยมาที่วัดนี่นะครับนี่ สาวงามบ้านท่าบ่อนะครับนี่ เก็บคนละสองร้อยเด้อค่าถ่ายภาพนี่เด้อ นะครับหนูน้อยน่ารักนะครับนี่ สาวงามบ้านท่าบ่อนะครับ สงสัยจะติดลิขสิทธิ์แล้วนะครับนี่เปิดเพลงนะครับ <laughs> ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ นี่นะครับญาติโยมนะกำลังปิดนะครับฐานพระประธานนะครับ นะครับขอให้เหลืองเหมือนผ้านี่เด้อนะครับนี่ <laughs> ช่างฝีมือเอกนะครับนี่ ปิดบัสองค์บ่นี่ ปิดบัสองค์บ่เลี่ยงไปนี่ เด้อนะครับปิดผ้าไว้นะครับตรงฐานพระนะครับจะได้สวยงามนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับว่าจะไปขอน้ำปานะนะครับ น้ำร้อนนะครับนี่ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผู้ใดใครก็ตามมีเวลาว่างๆนะครับมาร่วมพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับนี่ ว่าจะมาขอน้ำร้อนไม่รู้ร้อนจริงหรือเปล่านะครับนี่ <laughs> ต้องมาจับดูเนาะ กำลังเห็นเอียงเลยนี่
หาของค่ะหาของ หากรรไกรค่ะ
หากรรไกร
ไม่รู้มันเดินไปไหนไม่เห็น
<laughs> เอาอีกแล้วนะครับนี่มาเจอมุกกรรไกรเดินได้นะครับนี่
ถ้าไม่ได้มันก็เห็น
หมอยานะครับกำลังเดินมานู่นนะครับนี่พระหมอยานะครับ <laughs> ยังไม่ได้ไปชิมยาท่านเลยนะครับเป็นโรคอะไรก็หายนะครับ <laughs> หายทุกโรคนะครับ <laughs> บ่ คนไข้ถามมาโรคซับจางหายบ่ว่าซั่น
ต้องขยัน
ต้องขยัน ขยันใช้ไหม <laughs> ขยันใช้นี่ไม่หายขยันใช้ โอ้ยแซวหลวงปู่แล้วนะครับนี่ขอโทษ